ครับแล้วก็ฝากคำอวยพรไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนรอบข้างพวกเราด้วยแล้วกันนะครับครับ
พี่โหน่งเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจผมเยอะนะครับ
ขอบคุณพี่โหน่งทุกๆอย่างนะครับ พี่โหน่งเป็นพี่ชายที่แสนดีเหมือนเดิมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งคอร์สเรียนที่ให้ขอบคุณมากเลยนะครับทำให้ผมมีวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โหน่งมากสำหรับเทคนิคดีๆพวกการคิดที่เป็น step supermap แล้วก็ สิ่งต่างๆที่พี่โหน่งคอยช่วยเหลือมาตลอดขอบคุณมากครับ
เราจะต้องมองไปถึงเป้าหมายก่อนนะครับว่า เราต้องมีเวลาเตรียมตัวด้วยกับสวนนะครับซึ่งผมคิดว่า เราควรเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยครับเพื่อไปถึงปีหน้านะครับเพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ฉะนั้นเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกนาทีครับ
พี่อยากให้ทุกๆคนในค่ายได้มาเรียนกันนะถ้าเป็นไปได้ไม่ให้มีความได้เปรียบเสียเปรียบกันเรื่องความรู้แล้วที่เหลือเนี่ยเอากึ๋นมาสู้กัน
พี่เนี่ยทำหน้าที่ดูแลพวกเราที่อยู่ในค่ายวิชาการเนี่ยครับ พี่ก็จะฝากไว้3อย่างก็คือขอให้น้องรักตัวเองรักคนรอบข้างแล้วก็รักโลกใบนี้ครับขอบคุณมากครับ